สวัสดีครับวันนี้หมารวยพามาตามในทางแม่พรนะครับเพิ่นฝันว่าคนมาห้องบอกเลขเล่านะครับเพิ่นว่าอยากได้เสียวเด้อเลขเล่าซั่นนะครับพร้อมทั้งฝันได้เนื้อนะครับ เต็มบ้านพี่น้องฝันเข้าบ้านหลังใดเคยฝันแบบนี้ เคยเดี๋ยวเนี่ยเข้าบ้านเคยมีโชคลองไปติดตามกันด่วนๆเลยครับสวัสดีครับแม่พรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะนะครับวันนี้มาตามในทางเลขแม่พรนะด่วนๆเนาะอืมช่วงนี้ดวงเรากำลังมาเล่าวกำลังเขาดีนะครับ อืมก็มีช่วงรุดช่วงเขาหรอกแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าจะเขาดีก็รุดเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
มาแรงคือกันสำหรับในทางแม่พรเนาะว่าวัดสูงเขาเขาบ่เหรอ
ฮะ
วัดสูงเขาเขาบ่
โอ้ย มันบอกบ่ทันเนาะเจ้าบ่ได้มาเนาะ
เลาถูกเลาถูกอยู่ แต่ว่า
แต่ว่าข้อย
อั่น
โอ้
ถูกอยู่สะ อั่น สองตัว สามศูนย์ศูนย์สาม
อืม
อือ
พรถืออยู่
จ้า
ห้องมาพระท่าน
เพราะว่าหมอรวยโทรไปบอกแล้ว อั่น
โอ้
<coughs> เน็ตมันหลุดเนาะ เน็ตหลุด โทรไปบอกว่า เอ้า หมอรวยเจ้าบ่คือบ่มามื้อ มื้อวานนี่ วันศุกร์อะเนาะ เลาว่าปกติเจ้าสิมายามมื้อเช้าเนาะ บัดนี้บ่มาข้อยก็ท่าจนว่าสาย ข้อยเลยไปโรงเรียน บัดนี้ อั่น อั่น เลยโทรไปบอก เลยโทรไปหาอยู่โรงเรียนเนาะ เน็ตมันบ่ดีอยู่โรงเรียน
อืม
อืม ฝันว่า อั่น แม่ใหญ่เบ้า <coughs> ฝันว่าแม่ใหญ่เบ้าเอาข้าวต้มมาให้
อืม
แต่ว่า อั่น ผู้พ่อใหญ่ว่า อั่น หวยออกตัวเก่า แต่ว่าบ่มัก เอาผู้ ผู้ได้ข้าวต้ม กูเอาข้าวต้มมาหลายหลาย เออ ข้อยสิเอาอยู่ดอก ข้อยสิเอาสาม อั่น ข้อยสิเอาไว้สามกีบ
จีบ
ฝันเดะนี่
อืม
ฝัน อั่น วันศุกร์อะ ข้อยสิเอาสามกีบ อั่น แม่ใหญ่เบ้า อั่น ลูกพ่อใหญ่ทองอินน่ะตายแล้วเดะ เพิ่นเอาข้าวต้มมาถาดบักใหญ่เลย ข้อยเลยว่า เออ ข้อยสิเอาอยู่ดอกเอาไว้ท่ากิน ข้อยเอาสามกีบ บัดนี้ข้อยเลยตีอายุเพิ่นนำเนาะ หกสามศูนย์ เอาเต็ม บัดนี้คันแม่น คันแม่นนั่นเนาะ คันแม่นเป็นหกเนาะ
อืม
เข้าเต็มเต็มเลย
อืม
ข้อยเลยซื้อกลับไปกลับมาข้อยซื้อ
เดี๋ยวเราจะก็
อั่นมันออกสี่
มันออกสี่
สี่สามศูนย์
สี่สามศูนย์
ข้อยตีเป็นหกสามศูนย์กับห้าสามศูนย์
อืม
เออ เออ นั่นล่ะ บัดนี้สามศูนย์ศูนย์สามข้อยเล่นตัวละเก้าบาท
อืมก็เลยจะได้สามศูนย์
อืม จ้า
มันมาเสียงมาขาดช่วงแล้วล่ะช่วงกระโดดเกมละ
เสียงมันหลุดข้อยว่า อั่น หมอรวย บัดมาเบิ่งคลิป เอ้า หมอรวยตัดเอาไปเลยของพ่อใหญ่นั่น เอาผู้เอาได้ข้าวต้มมาข้อยว่าจั่งซี้อืมอืม
อืม ก็เลยจะลงหกสาม
อืมอืม
พอเสียงมันขาดช่วงนั้นน่ะ
มัน
เออข้อยบอกให้เจ้าลงศูนย์หกสามเพราะว่าเลาตายนะ
เอา เอาว่าเป็นยังแก้มือไหมนะครับเดี๋ยวมันสับสนมัน
เออ โอ้ย
อ่านะครับฝันไม่ล่าสุดนี่มันก็จะมีอยู่สองฝันตรง
อ่า ฝันตีสองมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยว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 เนาะมันจะมีอยู่สองหรือสามฝันนี่แหละ
เออ
ถ้าต้องไล่มันละเอียดก่อนเพราะว่าท่านพี่น้องจะงง
เออ
เอาไปฝันกลางวันคืออยู่โรงเรียนกันต่างหาก
เออ ฝันมื้อวานวันที่แปด
อ่าฝันกลางเด็กครับ
ฝันมื้อวานนี่ฝันอั่นว่า อั่น เชียบหลับไป อั่น ไปเฝ้าเด็กน้อยเนาะ ซื้อเอาโลดเด้อแปดห้าสามพะนะ ข้อยเลยว่า โอ้ย เลขอิหยังคือสิมาแปดห้าสามเว้าส่ำนี้ล่ะ
อืม
ก็แล้วไปเลยเออ
ฝันเขาเอาในคำเว้าเขาที่แรง
ซื้อเอาโลดอันสิไปทำบุญให้อั่นค่าไปทำบุญให้ไปใส่บาตรให้ใส่บาตรให้เลยไปหยาดน้ำอยู่ในโรงเรียนอันอันซื้อเอาโลดแปดห้าสามพะนะ
อืมเขาบอก
อืมจ้ะขอบคุณหลายๆที่ทำบุญให้พะนะผู้ชายเด้ตัวดำ
อืม แต่ไม่ได้บอกว่าไทยเล่า
ๆบ่บ่บอกมีแต่ว่าแปดห้าสามแต่คิดมาตีใส่ลาวโลดเพราะว่าหวยสิออกมื้อนี้เนาะ
อืม
โอ้คือมันไปนั่งเว้ากันกับครูอั่นเอี้ยงถูกหวยอั่นลาวบ่ช่วงนี้อันเพิ่นเลยเออเพิ่นออกครูเนาะ
อืม
ตัดออกให้แหน่เด้อ
บ่อันนี้เป็นแต่นะ
บ่เป็นหยัง
ก็แต่ว่าหมอเลยก็ว่ามันอาจจะเป็นไทยลาวก็ได้เพราะว่า
อืม
เพราะเขาไม่ได้บอกว่าลาวหรือไทยนะ
บัดนี้มื้อคืนมาฝันอีกตีตีสองฝันว่ามีผู้เฒ่ามาเอิ้นบอกว่าอันเลขหวยลาวน่ะซื้อเอาโลดอันศูนย์ห้าหนึ่งหกพะนะโอ้ยบ่หลายตัวโพดบ่เอาดอกข้อยเลยว่าจั่งซี้โอ้ยบ่เอาก็สร้างคันบ่อยากถูกเว้าจั่งซี้ล่ะ
อืมห้องบอกเลย
เอออันนอนอยู่อั่นตีห้าเออตีตีสองตีสองตีสิเข้าตีสามนี่ล่ะอันซื้อเอาโลดหวยลาวศูนย์ห้าหนึ่งหกพะนะ
อืม
ข้อยเลยว่าโอ้ยบ่บ่มักคันดอก
อืม
บัดนี้อั่นตีห้าสิลงสิอั่นสิอั่นนั่นมาฝันอีกว่าอั่นไปซื้อเนื้อหมูแหมซื้อเนื้อหมูมาเอาพูดหนึ่งบัดนี้เอาเอาเอาอั่นเอาไส้ให้รึเลือดบุเทไส้ให้จักสองอันแหน่เด้อว่าซั้นสิเอาไปให้ยาย
อืม
นั่นล่ะเลยอั่นบ่ทันได้กินดอกก็คือหอบไปเรือนยายเลยบ้านเลขที่นั่นล่ะเก้าหก
อืมอืม ก็ฮอนเฮียนฮอนเฮียนบ่
ฮอดเอาเข้าไว้ไปใส่ตู้เลยตู้เย็นไว้ให้ยาย
อืม อืมเมื่อนั้นแม่พอดก็ฝันว่าเนี่ยเขาบ้านย้ายเนาะ
จ้ะ
เมื่อนั้นออกเก้าหกเนาะวันนี้ก็ได้เลขมา
อืม
ก็ถึงในเนี่ยเขาบ้านกับเลขอยู่โรงเรียนที่ว่าใส่บาตรให้เขาเจ้าเขาเจ้าเลยมาบอกขอบคุณหลายเด้อที่ใส่บาตรให้
จ้ะ อา จ้ะ ค่ะ
เออก็เลยบอกแปดห้าสามเออ
ฝันยามวันเดะเออ
อันนี้หมอรวยขออนุญาตเด้อนะบ่มั่นใจว่าเป็นไทยหรือเป็นลาวขอลงเป็นไทยลาวเด้อบ่อยากซื้อไทยก็ซื้อบ่อยากซื้อลาวก็ซื้อสำหรับแปดห้าสามส่วนคนผู้เฒ่าห้องบอกว่าศูนย์ห้าหนึ่งหกซื้อเลขลาวเด้ออยากถึง
อืม อืม
เออนะครับ
อันนั้นก็เป็นลาวแท้เนาะ
อันนี้เป็นลาวแท้นี่บอกเป็นลาวเลยเด้
อืม บอกเป็นลาวเลยตัวอั่น
เพราะว่าเพิ่นบอกเป็นลาว
เออส่วนไอ้เนื้อเนี่ยก็
เป็น
เคยได้นะครับ ก็เลยถือว่าลาวหลักๆนี่มีสองอันคือชุดบนกับล่าง
ค่ะ
แต่อันนี้ผู้ได้มักแปดห้าสามเนี่ยซื้อลาวก็ได้ไทยก็ได้
อืมแต่ตีป้าแต่ตีอั่น
ค่ะ
อืม
ยายพรน่ะเป็นน้ำสี่แล้วเอาสี่ใส่ซื่อดอก
อืม แม่พรเพิ่นว่าเอาตีของซีก็เลยเป็นซีเก้าหกนำเนาะ
จ้ะ
ประมาณนี้เด้อนะครับสำหรับเลขแม่พรนะครับ มีอยู่สามตัวเลขบ่ตัดให้เนาะขออนุญาตบ่ตัดเด้อนะมันหลายตัวเนาะ
มันหลายโพดเนาะบ่ต้องตัด
พี่น้องใส่ วิจารณญาณวิเคราะห์เอามักไว้ได้ตีเอานะครับ
ค่ะ
เออฝันแรกคือฝันไปใส่บาตรที่วัดเนี่ยเออไปใส่โรงเรียนนี่แหละอืมก็เลยเขามาบอกซิมมาบอกเป็นคนจุดดำเป็นคนตัวดำเนาะ
สูง
สูงใหญ่บ่
ดำ ใหญ่พู้นแหล้ว
เออขอบคุณอะไรได้ใส่บาตรให้เด้อ
ขอบคุณหลายหลายเด้อที่ทำบุญให้ ใส่บาตรให้เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ เสื้อรถแปดห้าสาม
อืม แปดห้าสามซื้อเอาโลดเด้อว่าซั้นว่า
หรือหาลอตเตอรี่อยู่เนี่ย <laughs> เอาอยู่ได้เนี่ยแปดห้าสามเนี่ย
ลอตเตอรี่คืออยู่เด้อเนาะ
เออ
สามตัวท้าย
เขาไม่ได้บอกไหม
เพิ่นบ่บอกดอกว่า อั่นซื้อไทลาว
เออไทยเล่า
อือ แต่ว่า อั่น คิดว่าซื้อไว้ลาวไว้นำก่อนก็ได้ ห่ามันมา
แม่นแม่นแม่นนะครับ ส่วนชุดบนนี่พ่อบอกเลย อย่าถือเรื่องเล่าซื้อเด้อศูนย์หนึ่งหกว่าซั่นนะครับ
อืม
เป็นไม่ยิ่ง
อืม
โอ้หลายตัวเบาแล้วซั่นวางสิเนาะ
เอ้ย หลายตัวปานนี้บ่ซื้อดอกก็เลยว่าจั่งซี้
เอาก็เลยแต่ให้บ่อยากถึงให้อยากถือก็ซื้อวางสิเนาะ
เออคันอยากถูกก็ซื้อ คันบ่อยากถูกก็แล้วแต่ว่าซั้น
ครับแล้วก็เริ่มมาฝันเลยเอาเนี่ย
อืม
หอบเนี่ย
บัดนี้ฝันว่ามีคนมา อั่น นอนขอนสิแกล้งนี่ล่ะ เสียบนอนหลับไปอีก อั่น เพิ่นไปฝันต่อว่า อั่น อั่น เอาเนื้อบ่ มึงเอาเนื้อบ่ เนื้อหมู ฆ่าเนื้อหมูว่าซั้น มึงเอาห้าร้อยรึสามร้อย
อืม
เอาจัก เอาจักสามร้อยก็ได้ดอกพะนะ
อืม
ว่าน่ะในความฝัน ก็เลย อั่น เพิ่นเลยเอาแบ่งมาให้แล้วก็เอาไปเรือนยายเลย
อืม
ส่ำนั้นล่ะ
ก็บ้านที่เก้าสิบหกเนาะ
จ้ะ
หมู่
หมู่สอง
หมู่สองเนาะนะครับ
จ้ะ
ตามนี้เด้อพี่น้องเนาะ
แต่เก่า อั่น เอาหมู่สองมันบ่เข้าเนาะ มันออกอายุเจ้าของ
เออ
มันออก อั่นนางเนาะ
วันนี้แหละมันดอกนี่เดี๋ยวเฮี้ยนหักนี่แหละมันนอน
เอาติ เออ
ทำได้อยู่เอา
จำบ่ได้
มันออกมาเลขที่จำได้อยู่
เอาเฮี้ยนนี่แหละ
เออ
เก้าหก
ก็หกเต็มๆเลย
ก็เลยคิดว่ามันสิเข้า ห่ามันเข้าอีกเนาะก็เลย
เนาะเป็นไปได้ว่าเทิงเลขได้มาก หรือเลขบ้านก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นได้หลายอย่าง
ค่ะ
แต่ขออนุญาตมาตัดเด้อนะครับที่จริงไม่พอดกว่าสิบ่ลงดอกแปดหาสามเนี่ย
แม่น
มารวยคุ้มมาลงของเขาเพราะว่าเอ้ยบอกว่าไปไทยเวลาไปได้เห็นว่าล่ะเออ
เพราะว่ามันฝันยามมื้อวันเนาะฝัน อั่น ยามมื้อวันก็เลยโอ๊ย
แม่นนี่เด้ไปเกาเวทก็ได้
อือ ฝัน อั่น เอิ้น อั่น นางเอกมาน่ะเนาะ
อืม
อือ มาอยู่เมื่อคืน
เด้ออ่ะเดี๋ยวต้องเป็นเลขคลิปหนึ่ง
จ้ะ เดี๋ยวจั่ง
เอาเป็นไทย
เดี๋ยวจั่ง อั่น ลงใส่ของแม่อีกก็ได้แต่ว่าของแม่ย้ำคือเก่าเด้อ
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมือมาย่ำเป็น
มัน มัน มันที่เท่าใดล่ะเดี๋ยวนี้
อยู่มื้อนี้วันที่เก้า
ฟ้าวบ่
ฮะ
เห็นว่าฟ้าวอยู่ติ
ฟ้าว
เก้า
เออก็ฟ้าวกับมือน้ำมาไหมเป็นไทย
มื้อนี้วันที่เก้า
เอาเป็นไทยอีกติฮะ
มือนี่มาเป็นไทยของน้องแอน
อือ ยังย้ำตัวเก่าอยู่เด้อ
เออมาบอกตัวเดียวซ้ำอืม
บอกตัวเดียวแหม
แต่ว่าของแม่ต่างหากเดี๋ยว
ของแม่ก็ตัวเก่านั่นล่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเขาลงของน้องแอนต่างหากก็ได้อันเดียว
อืม
ของแม่ก็ย้ำทีนึงนะ
ผู้ใดมักของเพิ่นก็
อืม
มาบอกแล้วเมื่อคืนนี่สองตัว
ตัวเดียวเลย
อือ
เขียนแขนต้อง
แต่บอกแล้วหันหลังให้เลยไปเลยบ่เว้าหยัง
อืมแต่เขาหันหลังแม่นเลย
อืมอันนั้นคือยายนะ
เออน้องแอนเฮ้ยหันหลังออกอีหลีแม่
หันหลังให้แหม
ออกอีหลี
นั่นแหละน้อง
บ่เว้าหยังแหม ซื้อเอาโลดเด้อ
ยายอัน
อั่น บ่บอกว่าลาวหรืออั่น
เอาอีเฝ้าอีเฝ้าสิบ่ได้คลิปเอาแต่เราขอบคุณหลายๆช่วยทีนึงเดี๋ยวมันสิออกตัวเลขมันสิบ่ได้คลิปนึง
โอ้ เอาติ
เอานะครับเพื่ออยากติดตามเลขน้องแอนเลขสองตัวห้างเดียวตามมือเด้อนะครับ เอามานี่นะครับก็สรุปว่ามีสามความฝันเนาะ
ค่ะ
วันวันที่แปดฝันกลางวันไปใส่บาตรหยาดน้ำเขาเจ้าอยู่โรงเรียนได้ฝันว่าขอบคุณหลายๆเด้อที่ใส่บาตรให้เอาเสื้อเนี่ยแปดหาสามเปอร์เซ็นต์นะครับ บ่รู้ว่าเป็นไทยหรือเป็นลาวเนาะหรือลงไทยลาวเนาะ ส่วนมาฝันเมื่อคืนเนี่ยวันที่เก้าเนี่ย ฝัน กลางคืนเป็นผู้เฒ่ามาห้องบอกศูนย์ห้าหนึ่งหกเสื้อเอาเด้อลาวซั่นอยากถือกูซั่น วันนี้ยายเอาไว้ซั่นเลขหลายตัวพอซื้อแล้วซั่นอยากถือก็ซื้อกันว่า เออบ่อยากได้ก็บ่ต้องเอาเด้
<laughs>
แล้วเริ่มมาฝันว่าได้เนื้อนะครับซื้อเนื้อหมูบักหลายเอาเนื้อสองเลียดสองเปาะหรือสองอย่างสองถุงเนาะ เอาเมียบ้านให้ยายเนาะแต่หอดใส่ตู้เย็นไว้นะครับ
จ้ะ
บ้านเลขที่เก้าสิบหกเพิ่นว่าเพิ่นเป็นสี่เพิ่นตีสามตัวสี่เก้าหกนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ผู้ใดมักความฝันแม่พรตัวใดก็วิเคราะห์ แยกแยะตัดเอาเองเด้อนะครับมาเลยว่าตัดได้ให้ได้งวันเนี่ย
หลายโพดอืม
หลายตัว ว่าตัดให้นะ
แม่ยังบ่มักเลยมันหลายตัว
มันสามฝันเนาะ
อืม
อืม
ครับเอา
ว่าสิเอาอันแค่อัน
สอง
สองตัวหั่นเด้เก้าหก
ก็เสียดายอ่ะมันหลอกไงอืม
หมอรวยเพิ่นใหญ่มันออกเนาะ
อืม
แต่ว่าว่าสิเอาเนื้อมันเขาฝันตีห้าเนาะ
เออมักเนี่ยก็เอาเนี่ยเนาะ
มักเนื้อก็เอาเนื้อผู้ใดมักหยังก็เอา
มัก พ่อบอกเป็นตัวก็เอา
อืม
เออ เอาขอบคุณหลายๆไปพอดให้ช่วงนั้นครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี